นี่ครับกำลังหาเหยื่อครับ เฮ็ดยังหน่อย
ทุกทีเรียน
สุขีวันเขียนอุบลครับ
ใส่เบ็ดกบมาแรง
ก็ใส่เบ็ดกบมือแดงนี่ เรื่องอาหารกบอาหารกบ มือแดงนี่ปานเจี๊ยบ บรรยากาศบ้านเฮาก็ แดดครับแดดครับฮ้อน
มาเรียงดูกันจะได้จักแต้ม
มื้อแลง มื้อแลงถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงสิได้จักแต้ม
โอ้ย
ฝีมือแก่นอุบล นี่ขี้กระเดือน มื้อแลงดูกันโอ้ยกำลังเข้าไปอีกแล้ว
เด็กกล้ามแขนนี่
กำแขนนะเอาไปย่างเลยเนาะขี้กระเดือนนี่เนาะ
โอ้ยเสียบปะยัง
ย่างที่เสียบอ่ะ
กินสดซะบ่ล่ะ
อ่ะลองกินเบิ่งน่ะข้ามมึง กินเบิ่งแหน่ ข้ามนึง หวนสิเสียบเลย
สิมันเนาะ
เออเอาเก็บกินมันเข้าเบิ่งนะ ใส่เขากินหมองนั้นก่อน กัดเลย
บ่ปล่อยก่อน อีหยังขุดง่ายเลย
กระเดือน ใส่เบ็ดกบมือเลี้ยงหวานเจี๊ยบมือเลี้ยง
พอกันดวด
ยันบางยันบางคืนนี้
ตะเกียงไม่
ยันบาง
สถิตพอกันโดด
สถิต สถิตทำใจ ครับผม สุดยอดสุดยอด
ให้สีเหี่ยว
ห่อหน้าห่อตาว่ามันจะไปป่น ป่นขี้กระเดือน
วันศุกร์มันจังหลายมันศุกร์ยังแรงคนยังหลาย
หวานเจี๊ยบ
มันบ่มีขวยมันก็บ่มีขี้กระเดือนได้หรอน
เออ
เช็คไปก่อน
นี่ คือเก่าบ้านเฮาคือเก่ากูขี้กระเดือนคือเก่า
จะทายยาวได้
มือแรงนี่ถ่ายบางคนงานดูมือแรง เอาจักโลมือแรง ยางต่ำมี3 โลเนาะ
ย่างหมดลืดกบ
ยาง <laughs> ยางต่ำมี3 โล ยางต่ำนะ
ข้อออกด่วน